สวัสดีครับกับพ่อลูกอ่อนสอนทำอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำอาหาร เมนูง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ นั่นคือซี่โครงหมูทอดกระเทียมครับ สำหรับสูตรของผมนี้นะครับ ไม่ต้องหมักนานนะครับ คือคลุกแล้วทอดได้เลยครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็สับซี่โครงให้เป็นชิ้นพอประมาณนะครับ แล้วก็เติม น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส ผงชูรสแล้วก็หยอดพริกไทยนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับ ดูตามภาพไปเลยนะครับ เพราะว่าสูตรของผมนะครับ มันจะเข้าเข้าเนื้อนะครับ มันจะไม่ต้องเสียเวลายุ่งยากไปนำไปแช่ตู้เย็นหมักเป็น คืนหรือว่าครึ่งคืนนะครับ รสชาติมันจะเข้มข้นพอดีครับ หลังจากนั้นก็ ตั้งกระทะครับ เติมน้ำมันทอด โดยการทอดซี่โครงนะครับแรกๆต้องเปิดไฟแรงก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำมันร้อนครับ พอน้ำมันร้อนเราถึงเบาไฟแล้วก็ทอด ครับ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ซี่โครงหมูไปได้เลยครับ ต้องสังเกตไฟให้เป็นนะครับ หลังจากซี่โครงมันลอยขึ้นมานะครับ เราก็ใช้ตะหลิวครับเขี่ยซี่โครงไม่ให้ติดกัน แล้วก็ไม่ให้ซี่โครงมันติดก้นกระทะนะครับ แล้วมันก็จะไหม้ด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไป มันจะทำให้ซี่โครงไหม้ก่อนนะครับ ข้างในมันจะไม่สุก ดังนั้นต้องพยายามสังเกตนะครับ ครับ หลังจากที่เราทอดได้ประมาณสัก สี่ห้า นาทีแล้วก็ดูครับสีซี่โครงมันจะเปลี่ยนนะครับ จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ จนเราแน่ใจว่ามันสุกแล้วนะครับ แล้วก็พักสะเด็ดน้ำนะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ผักกาดหอมรองหัวจานนิดหนึ่งครับ เพื่อเพิ่มมูลค่า ครับ จากนั้นเราก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ ซึ่งกระเทียมเจียวนะครับ เป็นกระเทียมที่ผมทำเองนะครับ ผมจะตีกระเทียมเจียวไว้ทีหนึ่งก็เป็นกิโลครับ เพราะว่าแต่ละคืนนะครับซี่โครงหมูกระเทียมออกเยอะมาก คือสูตรนี้ผมไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านจะห่วงมาก หลังจากนั้นก็โรยด้วยผักชีครับ เสิร์ฟพร้อมคู่กับซอสพริกนะครับ หรือว่าซอสมะเขือเทศก็ได้นะครับ หรือจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วอีสานก็ได้นะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ เต้เต้เฉาก๊วยโบราณ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ